เขาเรียกว่าสมเด็จบางพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับแต่เนื่องจากพระเนี่ยเขากดอาจจะค่อนข้างตื้นนะ ค่อนค่อนข้างตื้นเลยแต่พระเขาเดิมๆไม่มีหักไม่มีซ่อม โอ้โหดูเกศท่านสิ มันดูเกศนะฮะเกศคมมากเลย ส่วนหนึ่งของวัดเอ่อวัดระฆังหรือบางพรหมพิมพ์ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกศจะต้องคมลึกแบบนี้เห็นไหมคมชัดเลยดูเกศท่าน จับโฟกัสไม่ได้เลย นี่เห็นไหมเห็นไหมคมชัดแบบนี้ องค์นี้นะครับเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านคือผ่านการใช้น้อยมากนะครับแต่เนื่องจากพระเขากดพิมพ์ไม่ติดเห็นไหมหัวเข่าหน้าแข้งขาเนี่ย เขาไม่ค่อยติดพิมพ์นะฮะแต่เดิมมากๆเลยฮะดูเนื้อมวลสาร พิมพ์ตอนแรกเนี่ยถ้าไม่มีเมือกนะเมือกคืออะไรนะเมือกคือ เงาเงาตามพื้นเนี่ยแล้วก็มีคราบนิดเล็กน้อยเนี่ย ถ้าไม่มีเมือกนี้องค์นี้เป็นวัดระฆังได้เลยนะเนี่ยเมือกนี่เมือกนี่คือเนี่ยไอ้ขาวๆนี่คือคราบขี้กุ นะครับบางคนเซียนรุ่นเก่าๆจะเรียกว่าเมือกนะครับ แต่ถ้าเซียนรุ่นใหม่ก็ก็ก็พยายามจะไปกบไปล้างทิ้งเพื่อหลอกขายให้เป็น วัดระฆังนะครับแต่สำหรับผมได้มายังไงก็บอกอย่างนั้นฮะซื้อมาเป็นบางพรมก็ต้องขายเป็นบางพรมนะฮะ แบบนี้นะฮะ ดูสิโอ้โห คือตัวพระเนี่ยเอาเนี้ยมองตาเปล่าจะพิมพ์จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากเขามีคราบแล้วเขาแยะแยะตามตัว เหมือนเขากดพิมพ์ไม่ค่อยชัดติดไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟนี้ก่อนสว่างขึ้นเลย <coughs> โอ้สว่างขึ้นนะครับ นี่โอ้โหสว่างขึ้นเยอะเลย นะครับ ดูเนื้อหามวลสารเป็นอย่างนี้นะ นี่คือคราบขี้กุน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าอุ้ยทำไมมีคราบน้ำตาลปี๊บนะครับอันนี้คือขี้กุเลย แล้ววินเขาเดินกลับไปยังไง
ไม่เจอไปส่ง
อ๋อ แบบนี้เลย ขอบข้างเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเลย ถามแปดหมื่นสิบแปดหมื่นสี่พันองค์มีอะไรวะมีคะแนนไหมครับ แปลว่าอะไรวะ ถามครับ แปดหมื่นสี่พันองค์มีคะแนนไหมครับ หมายถึงสมเด็จบางขุนพรหมใช่ไหมเขาเรียกพระคะแนนใช่ไหม ถ้าเป็นรุ่นใหม่มีนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าไม่มีนะฮะรุ่นเก่าไม่มีไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ไม่มีแน่ๆ เพราะว่ายังเล่นมาสามสิบกว่าปียังไม่เคยเห็นบอกว่าสมเด็จคะแนน บางพรหมกุเก่าไม่เคยเห็นนะครับ นี่อันนี้อันนี้คือกุเก่าเลย นะครับกุเก่าไอ้เดี๋ยวนี้จะต้องใช้ว่ากุอันนี้คือกุใหม่นะกุใหม่หรือกุเก่าไม่ใช่สาระแล้วอยู่ที่สวยอย่างเดียว ถ้าสวยก็ได้ราคาแพง ถ้าไม่สวยก็ไม่ได้ราคาแค่นั้นเอง นี่แบบนี้ขอบข้างต้องเป็นแบบนี้นะ เผื่อเพื่อนๆเจอนะครับ ให้เราดูขอบข้างเป็นองค์ประกอบหลักนะครับสำหรับสมเด็จ พิมพ์ทรงเป็นระดับหนึ่งก่อน หยิบมาพิมพ์ทรงโอเคองค์นี้อาจจะตื้นนะบริเวณตรงฐานตรงนี้ เอาขานั่นเลย เอา <coughs> บริเวณขาตรงเนี้ย ช่วงบริเวณพิมพ์ตรงเนี้ยเขากดไม่ติด นะครับนี่เห็นหัวเข่าเด่นชัดเลยแต่ตรงขาไม่ขึ้น แต่ตรงหัวเข่าติดชัดนะฮะเกิดจากการกดแม่พิมพ์สมัยก่อน นี่แบบนี้เห็นไหมหัวเข่าเด้งขึ้นมาเลย ครับแต่ตรงนี้แยกหมดเลยขาแทบไม่เห็นในวงแขนแทบไม่เห็นละ แต่องค์นี้ได้ความเดิมดูเกศท่านสิฮะโอ้โห นี่เกศสำคัญมากผมเวลาผมดูพิมพ์ใหญ่นะจะดูเกศ แล้วดูพื้นผิวธรรมชาติเห็นไหมน้ำตาลน้ำตาลนี่คือคราบขี้กุนะครับเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยบริเวณนี้คราบขี้กุ เราต้องดูอย่างนี้เป็นส่วนประกอบดูโหดูตรงส่วนที่นูนสิ เอ๊ะรับโทรศัพท์ก่อนเลยแป๊บนึง น่าจะเป็นคนเมื่อกี้แน่เลย พอดีนัดดูพระหนึ่งองค์นะครับ ขอบข้างเป็นแบบนี้เผื่อว่าใครเจอนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือขอบข้างแบบนี้ เจถามเขาหน่อยเขาตีราคาเท่าไหร่เขาอยู่แถวไหน นะฮะแบบนี้เลย ใช่ใช่ใช่ ขอบข้างต้องเป็นแบบนี้ สำหรับบางพรมนะ หากว่าใครเจอแบบนี้ปุ๊บดูหน้าก่อนพิมพ์ทรงด้านหน้าใช้ได้เสร็จปุ๊บดูเนื้อหามวลสารใช้ได้ ชั่วโมงเนี้ยองค์นี้แรงสุดนะครับแต่องค์นี้ไม่สวยนะวันนั้นช่วยช่วย ช่วยเอ่อกลุ่มหนึ่งเข้ามาปล่อยช่วยเขาเช่าไว้ เนี่ยอันนี้ไม่สวย แต่เช่ามาน่าจะขาดทุนแหละดูจากทรงแล้วนะครับ นี่เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะชั่วโมงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า ไม่มีพระองค์ไหนราคาแรงหรือขึ้นรวดเร็วทันใจเท่ากับพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี เลย นะครับเรียกว่าได้มามีคนแย่งกันเช่าได้มามีคนแย่งกันเช่านะครับ ผมเองก็เช่ามาเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่กำไรน้อยมากแต่องค์นี้น่าจะขาดทุนนะ นะครับ องค์นี้อาจจะขาดทุนได้เพราะว่าช่วยเขาเช่ามาแพงแล้วก็จริงๆก็จะไม่เอาอยู่แล้วฮะ พอตีราคาองค์นี้ให้เสร็จปุ๊บทำตาทำตาแบบไม่ค่อยพอใจพอตีให้อีกสี่ห้าองค์ ผมคิดว่ากูไม่น่าช่วยมึงเช่าเลย นะครับ สุดท้าย ปล่อยองค์เดียวปล่อยองค์นี้นะฮะปล่อยองค์ที่ผมให้ราคาแพงสุดๆนะครับเอาไว้ให้ผม แต่ส่วนพระอย่างอื่นที่ผมให้ราคา นะครับไว้ แล้วพอมีช่องว่างไม่ขายฮะ ขายแต่องค์แพงๆที่ให้ราคาแพงๆไว้ฮะ นะครับผมคิดว่าจะเฉลี่ยกันได้สุดท้ายไม่ปล่อยนะครับ ผมบอกผมจะไม่เอาอยู่แล้วเนี่ยองค์เนี้ยไม่สวยเลย นะครับแต่เขาก็เหมือนขอร้องโอเคนะครับ มาหลาย step ฮะเวลาเช่าพระกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะเนี่ยมันมีหลาย step มากนะครับสำหรับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะมันมีหลายรูปแบบหลายรูปแบบ ไปเลือกเสร็จปุ๊บบอกไม่ขายนะครับขายองค์ที่สมมุติว่า เราไปเลือกพระนะฮะสมมุติว่าเราไปดูพระ กองนี้นะครับ กองเนี้ยเลือกเลือกเลือกไว้แล้วสมมติเราเลือกมาสิบองค์นะครับเลือกมาสิบองค์ สมมติว่าเราเลือกมาสิบองค์แบบนี้ปุ๊บ เราเลือกมาแบบนี้ปุ๊บ มันบอกว่าเจ้าของบ้านก็จะบอกว่าเออคุณบอยเนี่ยสิบองค์เนี่ยผมขอไว้ก่อนได้ไหม พอดีอ่ะผมยังไม่รู้ราคาเลยแล้วผมก็ยังไม่อยากปล่อยเลยผมขอปล่อยกองนี้ ผมบอกอ้าวกองนี้ผมไม่ได้เลือกเลยนะพี่ เพราะว่าพระเขาไม่รู้จักแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่า โอ้คุณบอยเนี่ยคุณบอยช่วยผมเช่าเถอะตรงเนี้ย พอรู้ว่าเราไม่เอาไง ช่วยช่วยผมเช่าหน่อยเถอะส่วนตรงเนี้ยผมขอไว้ก่อนละกันเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนละกัน มันจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมแบบเนี้ย แล้วเจออยู่ประจำนะแล้วผมก็ไม่เข้าใจเลยแบบเฮ้ยมึงบอกมึงขายนะมึงบอกมึงปล่อยนะผมแบบแต่เวลาเจอคนแบบนี้นะ โอ้โห ผมเนี่ย นะ น่าเบื่อ แต่ก็ทำใจละต้องต้องทำใจนะเพราะว่า ในยุทธจักรเนี้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับมันเป็นไปด้วย กลยุทธ์หลากหลายรูปแบบซึ่งผมไม่อยากเจอนะคนที่มีเหลี่ยมจัดๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะ โอ้ผมว่าวันวันหนึ่งถ้าเกิดผมเอาพระมา นั่งดูทุกองค์นะฮะของสัปดาห์ที่เช่ามาสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณสักสามร้อยองค์สองร้อยองค์ นี่เขาเรียกเรียกเหรียญประพาสมาลานะครับ โอ้โห เป็นเหรียญที่แกะ พิมพ์สวยงามมากๆนะครับดูเนี่ยดูริ้วริ้วเส้นสายรายละเอียด ลายผ้าโอ้โหโคตรสวยเลย นะครับ เหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ ดูหนวดท่านสิ โอ้โห ช่างแกะนี่แบบเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะ ช่างแกะนี่จินตนาการแบบ แกะพิมพ์ได้ดูโหดูหนวดท่านสิ ถ้าเราสังเกตดีๆเหรียญรุ่นนี้พื้นต้องเป็นทรายนะเห็นไหมเพื่อนดูนะ เป็นทรายทรายมดเป็นตามดอะนะครับ บางคนบอกตามดเป็นไงพี่ เออเอาไปว่าพื้นทรายแล้วกันนะ บอกแล้วพื้นทรายเป็นไงพี่อ๋อ มึงก็ไปศึกษาเองแล้วกันนะ อ่าอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะหรือบรอนซ์นะครับบรอนซ์เปียกเงิน นะแบบนี้โอ้โห เป็นเหรียญที่งดงามมากๆผมเป็นคนชอบสะสมนะฮะเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญรอเก้ารอห้านี่ผมเป็นคนชอบสะสมมากๆ